สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการคิดได้ก็รวยได้นะคะ กับรายการที่จะช่วยต่อยอดความคิดมาสู่การลงมือทำจะได้ไปสู่เป้าหมายทางการเงินกันทุกคน กับคุณบุญชัยเกียรติธนาวิทย์ค่ะกรรมการผู้จัดการบลจ.ธนชาตและเฟิร์นค่ะศิรัถยา
ครับ ครับ
อิศรภักดีพร้อมทีมงานทุกๆคนเลยนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็คุณบุญชัยด้วยเราเคยได้ยินว่าเวลาพูดถึงเรื่องของการลงทุนเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของคนรวยต้องมีตังค์เยอะๆถึงจะลงทุนได้จริงๆแล้วเป็นแบบนั้นไหมคะทำไมหลายคนเชื่อแบบนั้นคะ
ครับ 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 <laughs> จริงๆก็จริงนะ
<laughs>
<laughs> คือการลงทุนในตลาดทุนนะครับ
อือหือ
ก็ต้องการที่เราจะเข้าไปซื้อขายหุ้นได้เนี่ยก็ต้องผ่านโบรกเกอร์
ค่ะ
นะครับเราไม่สามารถเข้าไปซื้อขายในตลาดได้
อืม
นะฮะ โบรกเกอร์เนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขในการที่เราจะเป็นสมาชิกเขาได้ นะครับ ปกติก็เริ่มได้มีเงินประมาณสัก50,000
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโบรกเกอร์แต่ว่าเขาต้องดูว่าเรามีฐานะไหม
อืม
นะฮะเพราะว่ามันมีทั้งสองแบบคือวางเงิน
ค่ะ
แล้วก็เล่นเท่าที่บริหารโทษลงทุนเท่าที่เงินเราวางเช่นเราวาง100,000ก็เล่นได้แค่100,000
ค่ะ
นะครับหรือถ้าเกิดเป็นแบบอีกแบบหนึ่งคือเป็นเงินกู้
ค่ะเป็น margin
ฮะเป็น margin วางแสนก็เล่นได้200,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือหือ
เราจะเล่นหุ้นได้หรือลงทุนในตลาดหุ้นได้เราต้องเป็นสมาชิกโบรกเกอร์
อือหือ
ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขขั้นต่ำอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับไอ้ตัวเงื่อนไขขั้นต่ำมันก็เท่ากับสกรีนผู้ลงทุน
อืมว่าต้องมีเงินระดับหนึ่งถึงจะลงทุนได้
ใช่ไหมครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นก็เลยเป็นตลาดของคนที่พอมีเงินเหลือ
ฐานะอือฮะ
นะครับเข้ามาลงทุน
<laughs> ค่ะ
ก็เป็นที่มาว่าเป็นตลาดสำหรับคนที่มีสตังค์ครับ
แต่จริงๆคนที่มีระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้มีมากมนุษย์เงินเดือนคนทั่วไปลงทุนในตลาดหุ้นผ่านรูปแบบอื่นได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ได้ฮะจริงๆก็ต้องถามว่าเอ๊ะถ้าบอกว่าเป็นเรื่องของคนมีสตังค์ก็ต้องกลับมาถามต่อว่า ตลาดหุ้นเนี่ยที่ผ่านมาได้ผลตอบแทนที่มันน่าสนใจไหมคำตอบผมก็คือว่ามันน่าสนใจ
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราจะเข้าตลาดหุ้นไปยังไงนะครับผู้ลงทุนยากบอกว่าเขาเข้าตลาดหุ้นยาก ผมก็มีคำถามกลับไปว่าแล้วเราจะอยู่ในตลาดเงิน
อืม
แล้วรับดอกเบี้ยไป 2-3% แค่นั้นเองเหรอ
ค่ะอืม
นะทั้งที่จริงๆแล้ว เราอาจจะสามารถเข้าตลาดหุ้นโดยที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะ
อืม
ผ่าน กลไกที่เรียกว่ากองทุนรวม
อือหือ
อย่างที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับก็คือว่าจ้าง Fund Manager ไปบริหารให้แต่ว่าจุดประสงค์ก็คือว่า
อ่าฮะ
เราอยากมีตังค์บ้างอะ
อ่าถูกต้องค่ะ
นะครับ เราไม่อยากจะลงอยู่ในตราสารหนี้หรือฝากเงินที่ได้ผลตอบแทนแค่
อืมฮึ ค่ะ
2-3% เรามีช่องทางไหม
อืมทำยังไงใช่ค่ะ
แต่เรามีเงินแค่นี้ คือแต่ว่าเรามีเงินแค่นี้นะครับ
นั่นคือคำถามที่เราจะทิ้งเอาไว้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตอบกันแน่นอนนะคะว่าแล้วเราจะเข้าสู่โลกของการลงทุนถ้ามีเงินไม่มากนักหรือว่ามีประมาณ
ครับ
1,000 บาทได้อย่างไรบ้างกับคิดได้ก็รวยได้ค่ะ จริงๆแล้วการลงทุนไม่ใช่เรื่องของคนรวยเพียงอย่างเดียวนะคะแต่ว่าจะเป็นเรื่องของใครบ้างเดี๋ยวให้คุณบุญชัยมาคุยให้ฟังดีกว่านะคะว่าจริงๆใครควรจะเข้าสู่โลกของการลงทุนบ้างคะคุณบุญชัย
ครับ ทุกคน
อืม
<laughs> นะครับทุกคนที่เราคาดหวัง ที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับโดยทั่วไปคนก็จะคุ้นเคยกับการฝากเงิน
อืม
นะครับผลตอบแทนจากตลาดเงินก็น้อย
อือฮึ
นะครับบางท่านที่อาจ จะมีความเข้าใจนิดนึงก็ซื้อพันธบัตรซื้อหุ้นกู้ถูกไหมครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเราย้อนหลังดูผลงานในอดีตของการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ยาวๆนะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะเห็นเลข2หลัก เช่น 10-12% ได้
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ว่า เป็นการลงทุนที่ยาวพอสมควร
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นถามว่าทุกคนถ้าเราอยากจะได้ผลตอบแทนซึ่งแตกต่างจากที่เราเคยได้ นะฮะท่านต้องเข้าสู่ตลาดทุน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่าเป็นเรื่องของทุกๆคน
อือฮึ
นะครับที่ถ้ามีโอกาสและมีจังหวะเนี่ย ควรจะต้องเริ่มที่จะมองแล้วก็จัดสรรเงินตัวเอง
อืม
ว่า อาจจะอยู่ในตลาดเงินมาทั้งก้อนอาจจะเริ่มทยอยแบ่ง
อือฮึ
นะครับเพื่อจะทำให้ portfolio โดยรวมของเราเนี่ย ได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้น
ทำไมถ้าการลงทุนเป็นเรื่องของทุกคนแล้วคนส่วนใหญ่ต้องยอมรับคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยนะคะยังไม่เข้าสู่โลกของการลงทุนเลยล่ะคะคุณบุญชัย
เพราะตลาดทุนในที่ผ่านมามันมีความผันผวน
อืม
นะครับ ผู้ลงทุนมักจะ อยากเห็น
ค่ะ
นะครับว่า ผลตอบแทนสูงขึ้นทุกๆวันทุกๆปี
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าเขาลืมมองยาวๆนะฮะจริงอยู่เนี่ยในบางช่วงเวลาตลาดหุ้นมันมีการเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
นะครับอาจจะเป็นจังหวะซึ่งถ้าเราดูในอดีตที่ผ่านมาหุ้นเคยตกถึง 40% ก็มี
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ว่า
ในปีเดียว
แต่มันก็จะกลับมาเพราะว่าหุ้นคืออะไรหุ้นคือบริษัทที่เขาประกอบธุรกิจ
อือฮึ
ถ้าบริษัทนั้นไม่ได้เลวร้ายนะฮะไม่ได้แย่เนี่ยเขาก็ต้องประกอบธุรกิจไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อหุ้นเนี่ยแล้วเราก็โตตามกำไรอันนี้คือรากฐานมัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น คนส่วนใหญ่พอมองราคาหุ้นที่แกว่งไปแกว่งมาก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความ
ไม่แน่นอน
น่ากลัวครับแต่ว่าถ้าเกิดเขามองลึกๆเนี่ยแล้วเขาดูตัวเลขในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จะเห็นว่าถ้าเรายืนยาวได้เนี่ยมันก็ได้ผลตอบแทนที่น่าสนใจ
อือฮึ
คำถามก็คือว่า เขาก็ถามว่าแล้วมันจะยืนยาวต่อไปในอนาคตไหม
อืมนั่นน่ะสิเพราะเขาไม่รู้อนาคตคือความไม่แน่นอน
ครับ คำตอบผมก็คือว่าได้ ก็คือว่า ธุรกิจเนี่ยเขาต้องประกอบการค้าไปเรื่อยๆถูกไหมฮะเขาก็ต้องพยายามที่จะดิ้นรนให้ตัวเองมีธุรกิจมียอดขายที่ดีขึ้นนะครับพนักงานก็ต้องมีเป้าหมายที่ต้องทำ
ค่ะ อืม
budget ในแต่ละปีให้ดีกว่าที่ทำมาในอดีตเพราะฉะนั้นโดยลักษณะหรือว่าโดยสภาพธุรกิจโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บริษัทจะต้องเติบโต
ไปเรื่อยๆอือหือ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีหุ้นบริษัทเขาเนี่ย เราก็ต้องหวังว่าเขาจะเติบโตไปด้วย
ใช่ค่ะ
นั้นผมก็เลยเรียนว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เป็นตัวบอกว่าเอ๊ะในอนาคตเนี่ยมันก็น่าจะเป็นไปได้กับในอดีต
อือฮึ
นะครับงั้นก็มีผมมีความเชื่อว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็คือเราไปกับผลประกอบการของบริษัทที่น่าจะดีขึ้นกว่าการฝากเงินตามปกติ
อืม ค่ะเหมือนที่คุณบุญชัยบอกไว้เสมอว่าถ้าเราจะลงทุนในหุ้นนะคะก็คือเรื่องของการซื้อกิจการไม่ใช่ซื้อหุ้นหรือว่าตัวบนกระดานนั้นๆตัวย่อนั้นๆเพียงอย่างเดียวนะคะ
นะฮะ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่อย่างสมมุติว่าเราซื้อหุ้นธนาคาร เราก็ต้องคิดว่าธนาคารต่อไปมี เปิดสาขาใน AEC
ค่ะ
นะครับเปิดสาขาในต่างประเทศ
อืม
มีธุรกรรมทางการเงินใหม่ๆนะครับผู้บริหารแสดงวิสัยทัศน์แล้วอยากจะขยายโน่นขยายนี่
อือฮึ
คือก็เราก็เห็นอย่างนี้ทุกๆปี
ค่ะ
ก็แสดงว่าเขาก็ต้องขยายธุรกิจคือเขาไม่ได้ย่ำอยู่กับที่
อือฮะ
นะครับเพราะถ้าเราเป็นเจ้าของหุ้นเขาเนี่ยเราก็ต้องคาดหวังว่าเขาจะทำธุรกิจให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งสุดท้ายกำไรอยู่กับเราเพราะเราเป็นผู้ถือหุ้น
ถูกต้องค่ะคำถามก็คือถ้าเราไม่ได้มีเงินเยอะเป็นหลักแสนนะคะที่จะไปเปิดพอร์ตนะคะหรือว่าหลายๆหมื่นเนี่ยนะคะกับโบรกเกอร์
ครับ ครับ
เงินเท่าไหร่ที่เราจะสามารถเริ่มต้นการลงทุนในหุ้นได้คะ
จริงๆ ถ้าลงทุนในหุ้นเองอย่างที่เรียนเมื่อตอนต้นก็คือว่าคุณต้องมีอย่างน้อย
50,000
50,000นะครับ
อือฮึ
แต่ว่าจริงๆแล้ว ในปัจจุบันรัฐบาลก็มองเห็นข้อนี้
ค่ะ
ก็อยากจะส่งเสริมคนเข้าตลาดหุ้นผ่านกองทุนรวม
อือฮึ อืม
นะครับซึ่งจริงก็มีมาตั้งแต่ปี 35ก่อนปี 35 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลักการลงทุนถ้าเราอยากจะ ได้ผลตอบแทนแล้วก็สุดท้ายเราเป็นคนรวยได้เนี่ย
อือฮึต้องทำยังไงคะ
ต้องลงทุนสม่ำเสมอ
อืม
อย่างสมมุติว่าเรามีตัวเลขนะครับ ถ้า ลงทุนเดือนละพันไป10ปี
ค่ะ
นะครับเงินแต่ละทุกเดือนนะครับเงินแต่ละก้อนเนี่ยถ้าเราลง10ปีก็ต้นทุนก็120,000 นะครับแต่ถ้าเงินแต่ละก้อนได้ผลตอบแทน
ทุกเดือนนะคะ อ่าใช่ค่ะ
8% เนี่ยณสิ้นปีที่10มันจะเป็น190,000 ก็เพิ่มมาอีกประมาณ
อืม
70,000 กว่าบาทเกือบ 80,000 ใช่ครับนะฮะแต่ถ้าฝากเงินไม่
70,000 คือกำไร ไม่ได้
คงไม่ถึงประมาณสัก130,000
ค่ะ
140,000นะครับแต่ถ้า20ปี นะฮะ
ยาวกว่านั้นอีก
มันจะกลายเป็นเงินต้นจาก 240,000เนี่ย มันจะกลายเป็นประมาณเกือบ600,000
ค่ะ อืม
นะครับแต่นั่นคือ return ต้องประมาณเฉลี่ย 8%
ทำไม return เท่ากัน ทั้งที่จำนวนปีคูณไป2ถูกไหมคะจาก10 ปีอ๋อเป็น compound interest ที่เขาบอก
เพราะเงินมันทบ คือ ฮะใช่ครับคือเงินมันทบไปเรื่อยๆเพราะ1,000เมื่อ20ปีแล้วเนี่ยมันจะทบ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 จาก return 8% ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการลงทุนยิ่งยิ่งยาวเนี่ยมันจะได้ผลตอบแทนที่เยอะ
อือฮึ
อันนี้ผู้ลงทุนบอกว่าเริ่มต้นด้วยเงิน1,000
อืม
บาท ความหมายคือว่า ไม่ใช่แค่พันเดียว
ไม่ใช่พันเดียวแล้วหยุดแค่นั้นแล้วจะไปได้หลักแสน
ฮะ ถูกต้องครับยากถ้า1,000เก่งสุดก็ได้ 2-3 พัน
ค่ะ
นั่นคือร้อยประมาณ100 กว่าเปอร์เซ็นต์ฮะเพราะฉะนั้น1,000ก็คือทุกเดือนมันก็สะสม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 
100 200% ค่ะ
นะฮะไอ้อย่างเงี้ยรวยได้
จริงๆ ถ้าคิดง่ายๆนะคะ เดือนละ1,000 บาทก็เท่ากับวันประมาณ30 บาทเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
วันหนึ่งเรากินข้าวเนี่ยมากกว่านี้นะคะแต่ว่าเป็นปัจจัยสี่ที่เราต้องใช้อยู่แล้วแต่บางทีเนี่ยเราซื้อกาแฟเนี่ยแพงกว่านี้อีกนะคะ
ถูกต้องครับ ครับ <laughs> ถ้วยละ 100
เรา นำซื้อเงินซื้อกาแฟมาลงทุน
ครับ ครับ
ใครจะไปรู้ว่า 20 ปีผ่านไปเดือนละพันก็จะทำให้เราได้เงินเกือบเกือบ 600,000 ได้
ถูกต้องครับ
ถ้ามีผลตอบแทน
ฮะ
8%ต่อปีนะคะ
ใช่ครับ ก็ถ้าถึงแม้จะต่ำกว่า8ถ้า 5%เราก็ได้สูงกว่าที่เราจะเอา
ไปฝากเงิน
เงินเพียง 1,000 บาทนั้นฝากธนาคาร
อืม
เพราะว่าเราซื้อหุ้น ซื้อกองทุนเดือนละพัน
ค่ะ
นะฮะเวลาหุ้นขึ้นเราก็ซื้อ แพงขึ้นถูกไหมฮะ
น่าสิค่ะ
ก็ได้หน่วยลงทุนน้อยลงแต่ถ้าเกิดเวลาตลาดหุ้นลงถ้าเรายังคงซื้อต่อไปเรื่อยๆเราก็จะได้เฉลี่ยต้นทุนที่ถูกลง
ใช่
ถูกไหมฮะอันนี้ก็ทำให้ต้นทุนโดยรวมเราในระยะยาวเนี่ยมันก็จะต่ำกว่า
อืม
คนที่ซื้อครั้งเดียว นะครับเพราะฉะนั้นหลักอันเนี้ย ก็ต้องฝากผู้ลงทุนว่า ท่านเริ่มด้วยเงิน1,000 บาทได้
ค่ะ
นะครับ
เริ่มต้นนะคะ
ครับแต่ว่าท่านต้องเริ่มทุกเดือน
<laughs> คุณบุญชัยคะ ถ้าพูดถึงคนที่มีเงินก้อนระดับหนึ่งแล้ว คือคนหลายคนบอกว่าเนี่ย เก็บเงินมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ จนมีเงินก้อนและอยากจะเข้ามาเป็นนักลงทุนบ้าง
ครับ
สิ่งที่เขาทำเนี่ยควรจะทยอยลงทุนทุกเดือนนำเงินก้อนนี้มาแบ่งเป็นเดือนๆหรือ ลงแบบล่ำซำเป็นก้อนเดียวได้เลยค่ะ
ขึ้นอยู่กับ พื้นฐานครับ
อือฮึ
นะครับเราคงเคยติดตามกูรูหรือนักลงทุนหน้าใหม่นะครับซึ่งเขาก็ศึกษาติดตามพวกนี้เขาก็จะเอาเงินทั้งก้อนเนี่ยไปลงทุนได้
ค่ะ อืม
แต่ว่าเขาก็ต้องศึกษานะครับ
เราต้องเข้าใจสิ่งที่เขาลงทุนก่อน
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถามผู้ลงทุนท่านนั้นว่า ท่านมีความพร้อมในแบบไหนอันนี้ทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่พื้นฐานของผู้ลงทุน
ค่ะ
นะครับซึ่งเวลาที่บลจ.พบผู้ลงทุนเนี่ยก็จะแนะนำตาม character ครับ
ค่ะ อยู่ที่ตัวเราก่อนนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้เวลาคนมีเงินจำนวนที่ไม่มากนัก อาจจะเริ่มต้นด้วย 1,000 บาทต่อเดือนอย่างที่คุณบุญชัยบอกไว้ ทางเลือกของเขามีมากน้อยแค่ไหนคะในการที่จะเข้ามาเป็นนักลงทุนในตลาด
เยอะครับก็ ปัจจุบันมีบลจ.อยู่ทั้ง20กว่าแห่ง
ค่ะ
นะฮะแต่ละแห่งก็มีกองทุนที่นำเสนอ ออกมาให้กับผู้ลงทุนเยอะนะครับผู้ลงทุนก็สามารถที่จะเลือกได้อาจจะเป็นหุ้นทั่วไปเป็น
อืม
T Privilege หุ้น10ตัวเป็น Low Beta นะฮะหุ้นที่มีความแกว่งไกวน้อยกว่าตลาด
ค่ะ
เป็น Small Medium คือหุ้นขนาดกลางขนาดเล็ก
อืม
เป็นกองทุนผสมระหว่างหุ้นกับตราสารหนี้นะครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็คือสิ่งที่
ค่ะ
สามารถตอบโจทย์ผู้ลงทุนได้ตามวัตถุประสงค์
อือฮึ
ของเขา
อือฮึ
นะฮะผู้ลงทุนบางท่านบอกว่า อยากเข้าตลาดหุ้นนะอยากซื้อกองทุนหุ้นแต่ว่าเอาสัก
ค่ะ
70% ก็พอนะ
อือฮะ
อันนี้ก็ไป balance fund นะครับบางท่านบอกว่าพร้อมแล้วนะครับ20 ปีรอได้ก็ไปกองทุนหุ้นเลย
อืม100%ได้เลย
ครับบางท่านก็บอกว่าเขากล้าสักนิดนึงก็ privilege เลย
อื
อย่างเงี้ยครับก็ที่พวกนี้มัน
ม
ขึ้นอยู่กับ character หรือว่า
ค่ะ
พื้นฐานของผู้ลงทุน นะฮะบลจ.ก็ต้องดูว่าลักษณะของผู้ลงทุนเป็นยังไง
ซึ่งเราก็ให้คำแนะนำได้นะคะใครอยากรู้นะคะว่าตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเป็นนักลงทุนแบบไหนสไตล์เป็นแบบไหนรับความเสี่ยงหรือว่าอยากจะลงทุนด้วยการคว้าโอกาสการลงทุนในกองทุนที่มีนโยบายอย่างไรก็ลองปรึกษาได้ที่บลจ.ธนชาตนะคะหรือว่าที่ธนาคารธนชาตทุกสาขาก็ได้เหมือนกันนะคะส่วนวันนี้นะคะเวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็อย่าลืมไปกดไลค์กันได้นะคะที่ Facebook Fanpage ค่ะคิดได้ ก็รวยได้นะคะหรือว่าจะพูดคุยกับทางด้านของบลจ.ธนชาตที่เว็บไซต์ที่ขึ้นให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนอย่าลืมเขียนกันเข้ามาถามคุณบุญชัยได้นะคะส่วนวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้เลยสำหรับใครที่สงสัยเรื่องของ NAV ค่ะคุณบุญชัยว่ามันมาจากไหนคิดยังไงและจริงๆมันเหมือนราคาหุ้นหรือเปล่าเดี๋ยวคุณบุญชัยมาไขข้อข้องใจให้ฟังนะคะวันนี้เราสองคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับ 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 สวัสดีครับ